สวัสดีครับ อยู่กับบุญรอดดั้มTeam นะครับ สวัสดียามเช้าๆครับวันนี้อากาศหนาวเย็นเยือกเลย เดี๋ยววันนี้บุญรอดพามาดูทีมงานของบุญรอดเองนะครับเจ้า PC 130 เมื่อวานได้ข่าวดีหลังจากกลับบ้านมาว่าเจ้าของพื้นที่ข้างเคียงให้ลอกนาครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับตอนนี้ เจ้า PC 130 พร้อมคูโบต้ารถไถ กำลังแต่งทางเข้าไปเอาครับด้านขวามือไอ้ตรงนี้ยังไม่หมดนะครับปล่อยไว้ก่อน นี่ฮะบรรดาหกล้อก็มากันแล้ว3 4 5 6 คัน คันเสียทูนะ ผมให้ไปเปลี่ยนแหนบครับแหนบหัก แหนบล่างข้างหน้าหักครับ ตัวล่างสุดเลย กำลังไปซ่อมอยู่ตอนนี้ก็วิ่ง6 คัน เดี๋ยวเราไปติดตามกันครับว่าเป็นยังไง ลอกนาฝั่งนี้ ช่วงต้นๆตรงนู้นมันต่ำนะครับ ดินมันก็ยังจะชื้นอยู่จะวิ่งกันได้ไหม เดี๋ยวคอยดูครับอดใจรออีกแป๊บหนึ่ง นี่ฮะ ด้านขวามือ รอบที่แล้วฝั่งด้านนี้โอ้โหกว่าจะหมดตรงด้านหน้าได้ ดันท้ายกันทุกคันครับเดี๋ยวจะมาดูว่าแถบนี้ด้านขวา จะเสียดากให้กับเจ้าโกมาสุ PC 130 หรือเปล่า จะถูกดันหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะฮะช่วงนี้ ให้เจ้า PC กับ รถไถ PC 130 กับรถไถแต่งทางก่อน นี่เราเอาคันนาตรงนี้แหละแบะลงเลยให้กว้างขึ้น เสริมให้มันสูงขึ้นกันนาครับจะได้วิ่งได้ นี่ ดีนะที่บอกเร็วถ้าบอกช้านี่ ไม่รู้จะเข้าไปเอาได้ยังไง ตอนนี้กำลังช่วยทำทางกันก่อนครับเดี๋ยวเราไปดูกัน เริ่มแล้วครับ เอาละเห็นไหม บังลุยจะเป็นคันแรกตลอด ไม่ว่าจะอยู่บ่อไหนหรือวันไหน เพราะว่าบังลุยจะขอเป็นเจ้าแรกตลอด ทุกวันไป บังลุยเป็นคันแรกนะฮะ นี่ไม่ใช่ลอกตรงนี้นะมันต้องขยับไปอีกแต่เสี่ยเต้ยตักตรงนี้ให้ก่อนครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะวิ่งออกได้ไหม แต่ตอนที่แล้วนะ เดี๋ยวผมพามาดูดีกว่า นี่ จะได้เห็นไปด้วยอธิบายถูกไปด้วย รอบที่แล้วที่มาลอกนะ ลอกจากตรงนี้นะ ทุกคันนี่จะเสียดากให้กับเจ้า PC 130นี่ ช่วงนี้แหละฮะ จะน่วมหมดเลย แต่พอมาถึงต้นไม้นี้แล้วจะแข็งนะฮะ นี่ แต่ตัวเนี้ยเขาให้ลอกตั้งแต่ข้างในนู่นเลย ทำไมเสี่ยเต้ยถึงมาเอาตรงนี้ก็ไม่รู้ หรือว่าอ๋อ จะมารอชักดูครับชัก ให้ดูครับให้รู้ว่าระดับนาฝั่งนี้กับฝั่งนี้จะต้องเท่ากันอ๋อก็เลยตัดมาดูหน่อยครับลากมาดูก่อนว่าให้ได้ระดับก่อน แล้วค่อยลากไปเรื่อย อ่ะ พอยังไม่พอ ไอเราก็นึกว่าทำไมเสี่ยเต้ยทำอย่างนี้อ๋อ แกจะได้มองเห็นระดับฝั่งนี้ครับนี่จะได้มองเห็นระดับฝั่งนี้จะได้เท่ากันครับนาจะได้เสมอกัน เพราะว่าเจ้าของเขาอยากได้ความลึก ว่าไอ้นาเนี่ยให้ลอกให้เสมอกับฝั่งนี้ฮะ อ่ะลากไปแล้วครับลากไปแล้วออกไปแล้วครับ ตรงนี้ยังไม่เท่าไหร่ต้องให้เข้าไปข้างในอีกสักหน่อยหนึ่ง อ้าวหลบหลบสายหลอนหลบหลบ ดูดิ ต้องหลบลงนะสายหลอน ต้องลงมาข้างหน้าลงมาข้างล่าง นี่ ดันไปเรื่อยๆนะครับ วิ่งได้ไหม ไอ้เที่ยวแรกน่าจะไม่มีปัญหาหรอก ต้องวิ่งไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆฮะ หันมาดูทางนี้มาดีกว่า กบแล้วเห็นไหม หัวสมองของเสี่ยเต้ยนี่กบกลับคืนแล้วครับ ให้เป็นแนวทางครับให้รู้ว่า นาผืนนี้ จะต้องเท่ากับผืนนี้นะเสมอกันนะ นี่ชักล่อง ดูแนวแล้วดูความลึกแล้วเท่ากันแล้ว ทีนี้ก็จะลากไปครับพื้นนาก็จะเสมอกัน แต่ถ้าเว้นคันนาไว้แล้วก็ลอกฝั่งนี้ บางทีอาจจะมองไม่รู้เรื่องอาจจะต่ำไปมั่งสูงไปมั่ง หัวหน้าเต้ยใช้วิธีนี้เลยเห็นไหม นี่เห็นระดับแล้วระดับฝั่งนี้กับฝั่งนี้เท่ากันแล้ว คันนานี่ก็ปิดกลับคืนเลย อ่ะหัวสมองของแต่ละคนขับครับ พอเห็นระดับแล้วนี้ก็ล่อไปดิครับ นี่รู้แล้วระดับพื้นมันเท่านี้แล้ว ไม่งั้นถ้าไม่เอาคันนานี่ออกกะด้วยระดับสายตาอาจจะแม่นหรือไม่แม่นไม่รู้ใช้วิธีนี้เลย ลอกนาทางด้านนี้มาให้มันเสมอกันก่อนแล้วก็ปิดคันนากับคืนครับ นี่ที่ลอกนี่จะข้างหน้านู่นนะหน้ารถสายล้อเนี่ยไปยังถึงนู่นนะฮะ จุดที่อันตราย ออกไปแล้วครับเสียวาย คันที่สอง นี่ ดูสังเกตเอาเลยครับพื้นข้างล่าง ดินจักเริ่มเปียกแล้วฮะนี่ ด้านหลังนี่เป็นคลองเก่านะ นู่นผักตบอะไรเต็มไปหมด นี่บุญรอดพามาให้ดูเลยนะ นี่คือจุดเริ่มต้นนะครับนี่ ติดกับคลองเก่า กับบ่อเก่าครับนี่ ใกล้กับน้ำเลย นี่แหละฮะ ผมพยายามอยากจะให้เพื่อนๆได้ดูกันหมด ทุกมุมครับนี่ให้เห็นเลยนี่คือจุดเริ่มต้นนะแต่เสี่ยเต้ยจะลากระดับมาก่อนเรื่อยๆออกแล้วครับสายหลอน มาแล้วน้องนัด ไอตัวที่ผมกลัวที่สุดคือตัวนี้แหละ วีกนี่แหละหรือว่าแปลงนาเล็กๆตรงนี้แหละ มันจะต่ำหน่อยติดกับแอ่งน้ำ จะไปได้หรือเปล่า แต่เสี่ยเต้ยเล่นเอาด้านข้างมาก่อนครับ อ่ะได้เห็นกันทั่วแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปดูต่อ นู่นรถไถก็ยังคงแต่งทางไปเรื่อยๆครับเอาแบบให้เรียบเลย นี่ ก็ไม่ใช่น้อยนะครับดินอยู่ที่นี่ ผมกะไว้ว่าอีกประมาณ600 ถึง 700 เที่ยวแหละดินตัวนี้ ต้นไม้ต้นนี้ก็ ต้องล้มลงนะ เดี๋ยวเจ้าของเขาจะมาเลื่อยเองครับเอาไปทำบ้าน ล้มลงกลางนานี่แหละรอให้ลอกออกก่อน เดี๋ยวบุญรอดจะทันหรือเปล่าจะอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าเสี่ยเต้ยจะล้มตอนไหนแต่คงต้องลอกนามาก่อนแล้วค่อยล้ม เมื่อวานนี้ก็งัดตอตรงนี้ไปตูดกระดกเลยนะนี่ วิ่งอยู่ที่นี่ต้องขยันเป่ากองนะครับ อย่าขี้เกียจเป่าไม่ได้ ไม่งั้นละเครื่องคุณร่วงแน่ ฝุ่นเยอะจริงๆนะครับ วิ่งอยู่นี่ แต่ตรงนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะมีหญ้าปกคลุมอยู่ มีฟางข้าวอยู่ โอ้โหเมื่อวานผมมาเห็นโอ้โหฝุ่นฟุ้งกระจาย อ่ะเสมากุเตะมาแล้วครับบุญรอดดั้มทีม3ตอนนี้บุญรอดดั้มทีม3มี6ล้อ เป็นของตัวเอง4คันแล้วนะครับ คันที่4คือคันที่ซื้อต่อจากเสี่ยทูลไปนั่นแหละแต่ตอนนี้กำลังไปทำแหนบอยู่ แหนบหัก แหนบตัวล่างหักอยู่ นี่ฮะเห็นพื้นไหมครับพื้นข้างล่างจะเปียกๆหน่อยนะ ไอตัวเนี้ยผมไม่ค่อยห่วงหรอกห่วงแต่ตัวท้ายๆแหละ กลัวว่าจะวิ่งออกมาไม่ได้แต่เสี่ยเต้ยเมื่อวานเขาเจาะดูแล้วนะ ลองขุดดูว่า ดินมัน แข็งไหม แห้งไหม เสี่ยเต้ยเขาคำนวณไว้หมดแล้ว เมื่อวานนี้เขามาลื้อตอออกเขาคำนวณหมดแล้วครับ ว่าตรงไหนแข็งไม่แข็งเอาแมคโครขุดรูอยู่ เนี่ยเห็นไหมครับเวลาลอกนา เราจะต้องปรับคันนาให้ต่ำลงไปด้วย ถ้าเราไม่ปรับคันนาต่ำลง มันจะดูเหมือนลึกไปเลยนะ เวลาลอกนา แล้วเวลาเราลงนามานี่กระโดดจากคันนาลงมานี่ก็ไม่ต้องเจ็บหนักมากเพราะว่ามันไม่สูง ออกกันไปแล้วครับน่าจะโอเคนะน่าจะผ่าน ไม่น่าจะมีปัญหาครับกับการลอกนาวีแถบนี้หรือแปลงแถบด้านนี้ มีแต่ตัวท้ายแหละดินก็จะเริ่มเปียกไปเรื่อยๆนะ แต่เราก็ต้องลอกให้มันได้ระดับเดียวกันยังว่าแหละ ช่วงนี้มันติดกับบ่อน้ำกับหรือว่าคลองเก่า อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกัน ได้เห็นแล้วครับเจ้า PC 130 กับการลอกนาหลายไร่เหลือเกิน สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวบุญรอดดั้มทีมขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับฝากติดตามด้วยบุญรอดดั้มทีม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ